ถอนไว้อันนี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรมีเพลงน่ารักน่ารักมาสอนว่าทุกคนนะคะสำหรับคนที่กำลังมีความรักนะคะแล้วก็สับสนงงงวยอะไรแบบนี้เนาะเป็นเพลงเก่าพอตัวแล้วนะคะ มีเพื่อนขอเพลงนี้เข้ามานะคะ ชื่อเพลงนะคะ ชื่อเพลงว่ารักของเธอมีจริงหรือเปล่า รักของเธอมีจริงหรือเปล่า อยากจะรู้ว่าเธอมีจริงไหม เล่นไม่ยากเลยนะ เราจะใช้วิธีการดึงตบในการเล่นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะเล่นคีย์ปกตินะคะ ให้ลดกีตาร์ลงครึ่งเสียง ส่วนแพรนะคะ จะหนีบคาโปไว้ที่เฟรต4นะ ก็จะได้เสียงสูงขึ้นมานะคะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการจับ GMA J7 นะคะ ก็จะจับแบบนี้ค่ะ 1 2 3 AM7 นะคะ AM7 จะจับแบบนี้ 1 2 BM7 ก็จะจับแบบนี้นะคะ BM7 อันนี้ไม่ต้องทาบสายทั้งหมดนะคะ ทาบแค่ถึงแค่สายนี้พอ แพรจะจับแค่ อันนี้แล้วก็อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นคอร์ด D7 นะคะ D7 จับแบบนี้ค่ะ 1 2 3 คอร์ด CMA J7 นะคะ ก็จะวางประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เพลงนี้นะคะ ก็วิธีการตีคอร์ดนะคะ จะตีคอร์ดแบบดึงตบ มันก็จะเป็นดึงตบที่มีความเปลี่ยนขึ้นมานิดนึง เนื่องจากเพลงนี้แพรรู้สึกมี feel หวานๆ ดังนั้นแพรจะเล่นเบสแค่ครั้งเดียว ปกติแล้วเวลาเราตีคอร์ดเราจะตีแบบ เบสดึงตบดึงเบสตบใช่ปะ แต่รอบนี้นะคะ แพรจะขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะ จะเป็นเบสดึงตบดึง แล้วก็สาย4แบบปกติเป็นสายเบสใช่ไหม เราจะเปลี่ยนเป็นสาย4นะคะ ให้มันมีเสียงสูงขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็จะเป็น4แล้วก็ตบ ทั้งหมดในการตีคอร์ดเพลงนี้นะ ก็จะเป็นเบสดึงตบดึง แล้วก็สาย4มันก็จะเบสดึงตบดึง4ตบ ประมาณนี้ ลองดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เพลงนี้ก็จะเล่นคอร์ดแบบนี้วนไปทั้งเพลงนะคะ เดี๋ยวแพรจะข้ามข้ามข้ามบางอันออกไปนะคะ เพราะว่าจะได้มีแบบเล่นได้เกือบทั้งเพลงเนาะ โอเค งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน พร้อมกันค่ะ ทั้งเพลงเนาะ 1 2 3 สิ่งที่ฉันรออยู่ อยากจะรู้รักแท้ของเธอเป็นเช่นไร ที่ผ่านมาไม่เข้าใจ ในความหมายลึกซึ้งอยากให้เธออธิบาย เพราะเธอบอกให้ฉันรอก่อน อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอดทนรอ ไว้ เธออยากให้ฉันเชื่อใจ อย่าสงสัยอย่าสงสัยเธอใช่ไหม รักของเธอมีจริงหรือเปล่า อยากจะรู้ว่าเธอมีจริงไหม รักของเราจะเป็นจริงใช่ไหม รักจะมีแต่ความจริงใจ ขอให้เธอ ตอบให้ฉัน มั่นใจ ให้คำถามที่มีในหัวใจ หมดไปสักที ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครตามตรงสุดท้ายไม่ทันนะ ก็แพรจะมีความดึงนิดนึงแล้วค่อยตบนะคะ ก็เดี๋ยวนะ ลองเล่นท่อนสุดท้ายอีกทีนะคะ มันจะเป็น ขอให้เธอ ตอบให้ฉัน มั่นใจ ให้คำถามที่มีในหัวดึงดึงหมดไปเสียที ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้แพรสอนเพลงอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะ แพรจะพยายามสอนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ถ้าเพลงไหนเล่นไม่ได้จริงๆ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。噂の Dreaming Girl 忘れないで。